แกรี่เนวิลฟันธงเกมฟัดสิงห์บลูชี้ชะตาอีริกเทนฮากแกรี่เนวิลตำนานแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาทำนายว่าเกมที่จะพบกับเชลซีในสัปดาห์หน้าจะเป็นจุดตัดสินอนาคตของอีริกเทนฮากความพ่ายแพ้ในเกมกับเวสต์แฮมส่งผลให้ทัพปีศาจแดงรั้งอยู่ในอันดับที่ 14 ของตารางโดยเก็บได้เพียง 11 แต้มจาก 9 เกมแรกทำให้อีริกเทนฮากซึ่งกำลังดิ้นรนอย่างหนักต้องตกที่นั่งลำบากขณะที่ทางเนวิลอดีตแบ็คขวาของสโมสรได้ออกมาฟันธงว่าช่วงที่เวลากุนซือชาวดัตช์จะโดนไล่ออกโดยเขาให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตอีริกเทนฮากกำลังหาเรื่องใส่ตัวนะเขาอยู่อันดับ 14 ในลีกหลังจากลงเล่นไป 9 นัดและ 9 นัดนั้นก็เกือบจะเป็น 25% ของฤดูกาลแล้วนะเนวิลกล่าวมันจะเป็นเรื่องน่ากังวลสำหรับทุกคนในสโมสรเพราะระดับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราควรจะคว้าชัยชนะได้แต่กลับพ่ายแพ้พวกเขาอยู่อันดับที่ 14 พวกเขาทุ่มเงินมหาศาลผมค่อนข้างแน่ใจเลยในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วหากว่าพวกเขายังอยู่ในจุดเดิมหลังจากช่วงไม่กี่เดือนแรกจะมีคำถามมากมายเกิดขึ้นพวกเขามีเกมในกลางสัปดาห์แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะมาจบลงที่เกมสุดสัปดาห์หน้ากับเชลซีทีมใดก็ตามที่ทำผลงานได้ดีมีคุณภาพเหนือกว่าก็สามารถเอาชนะยูไนเต็ดได้แล้วและทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตรายผมไม่คิดว่าเราจะพ่ายแพ้อีกครั้งนะที่โอลด์แทฟฟอร์ดหรอกแต่มันมาถึงจุดที่เรากังวลจริงๆผมกังวลมากทั้งผลงานทั้งจำนวนประตูและฟอร์มการเล่นกำลังเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์นี่คือผู้เล่นที่ถูกดึงเข้ามาในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมามันเป็นช่วงเวลาที่น่าหดหู่มันมาถึงจุดที่ความกดดันในสัปดาห์หน้าหรือ 2 สัปดาห์ข้างหน้ามันเกินจะรับไหวเพราะตำแหน่งในลีกพวกเขาอยู่อันดับที่ 14 คุณไม่สามารถอยู่อันดับที่ 14 ของลีกได้หลังจากผ่านไปแล้ว 9 เกมมันถึงเวลาแล้วโอฮาร่าเราบอดผีปลดอีริกเทนฮากเจมมี่โอฮาร่าเรียกร้องให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลดอีริกเทนฮากพ้นจากตำแหน่งผู้จัดการทีมหลังจากความพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวังเกมล่าสุดเทนฮากคุมทีมออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างน่าผิดหวังหลังจากรักษาตำแหน่งของเขาไว้ได้อย่างหวุดหวิดในช่วงซัมเมอร์และมีแนวโน้มว่าการจับตามองสถานการณ์ของกุนซือชาวดัตช์ผู้นี้จะมากขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าหลังจากทีมแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด2-1 รายงานข่าวระบุว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาผู้บริหารสโมสรได้พิจารณาถึงตัวเลือกโค้ชอื่นๆแล้วแต่กลับปฏิเสธที่จะเปลี่ยนแปลงในช่วงเบรกทีมชาติเมื่อไม่นานมานี้แต่ตอนนี้โอฮาร่าคิดว่าถึงเวลาที่อีริกเทนฮากสมควรโดนไล่ออกแล้วโดยอดีตกองกลางท็อตแนมฮอตสเปอร์กล่าวกับสกายสปอร์ตว่า 9 เกมการอยู่อันดับที่ 14 ของตาราง ไม่เอาน่านี่คือแมนยูไนเต็ดพวกคุณแทบจะยอมรับไม่ได้เลย หากพวกเขาอยู่แค่อันดับ 9 คุณรู้ไหม แค่อยู่ในครึ่งบนของตาราง พวกเขายังทำไม่ได้เลย พวกเขาแพ้ไปแล้ว 4 เกมในฤดูกาลนี้จาก 9 เกมเลยนะ เมื่อถูกถามว่าเขาจะทำอย่างไรหากมีอำนาจสั่งการที่โอลด์แทฟฟอร์ดโอฮาร่าตอบว่า ผมจะปลดเขาออกไป ผมคงจะปลดเขาออก ผมคงกำจัดเขาออกไป ตั้งแต่ 3 เดือนก่อนแล้ว ผมคงไม่ให้สัญญากับเขา หลังจบ FA ครับ ผมคงบอกว่าขอบคุณมากอีริกนายจบด้วยการคว้าแชมป์ นายออกไปได้อย่างภาคภูมิใจ พวกเขาควรได้อะไรบางอย่าง จากเกมนี้และวันนี้ แต่โดยรวมแล้ว พวกเขาทำผลงานได้แย่ ผมเคยดูพวกเขาเล่นในยูโรป้าลีกด้วยนะ และพวกเขาก็ทำผลงานได้แย่เหมือนเดิมฮันแน่ หรือว่าจะใช่ภรรยาชาบี้โพสต์ภาพลูกชายตัวเอง สวมเสื้อเชียร์ผีภรรยาของชาบี้เอร์นันเดสทำเอาแฟนผีใจเต้นหลังโพสต์ภาพลูกชายของพวกเขาในชุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท่ามกลางข่าวลือถึงสามีของเธอกับการเข้ามารับตำแหน่งกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนูเรียคูนิเยราได้แชร์ภาพของชาบี้ที่กำลังนั่งร่วมโต๊ะกับแดนลูกชายวัย 5 ขวบและเอเชียลูกสาววัย 8 ขวบผ่านอินสตาแกรมแต่แฟนบอลดันจับโป๊ะได้ว่าแดนลูกชายคนเล็กของพวกเขาแต่งตัวด้วยชุดเหย้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่แล้วในขณะที่กำลังคัดการ์ดเกมร่วมกับพ่อของเขาเมื่อสัปดาห์ก่อนมีรายงานจากสื่อหลายสำนักเผยว่ายูไนเต็ดได้เจรจากับชาบี้อดีตผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาถึง 2 ครั้งเกี่ยวกับการเข้ามาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมให้กับพวกเขาในขณะที่ทางชาบี้เคยแสดงความสนใจในการรับงานผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างชัดเจนมาแล้วก่อนหน้านี้ผมยินดีมากที่จะได้ทำงานที่นั่นเขาเผยกับ The Times ทุกคนบอกผมว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ยอดเยี่ยมในการทำงานอันดับแรกเลยก็คือความหลงไหลในวิธีที่พวกเขาดำเนินชีวิตกับเกมฟุตบอลวิธีที่พวกเขาปฏิบัติและเคารพคุณบรรยากาศและสนามกีฬาแล้วทำไมผมจะไม่ล่ะผมมองเห็นภาพตัวเองในอังกฤษอย่างแน่นอนนี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากสัมผัสในอาชีพของผมเฟลเชอร์โคตรฉุนกรรมการหามาตรฐานไม่เคยได้ดาเรนเฟลเชอร์หนึ่งในทีมงานโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงวิจารณ์มาตรฐานการตัดสินในพรีเมียร์ลีกภายหลังปีศาจแดงเสียจุดโทษแบบน่ากังขาให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงท้ายเกมจารอดโบเว่นสังหารจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บซึ่งการตัดสินใจ มอบจุดโทษดังกล่าวของผู้ตัดสินกลายเป็นประเด็นโต้เถียงกันอย่างหนักหลังจากเดนนี่อิงล้มลงจากการปะทะกับมาไทเดลิเดวิดคูดผู้ตัดสินในสนามเปลี่ยนคำตัดสินเดิมที่ปฏิเสธจุดโทษหลังจากได้รับคำแนะนำจาก VAR ว่าให้เขาไปดูจอมอนิเตอร์ข้างสนามโดยไมเคิลโอลิเวอร์ที่ทำหน้าที่ VAR มีคำอธิบายว่ามีการสัมผัสกันที่ขาส่วนล่างของอิงมากเพียงพอจึงสมควรพิจารณาทางด้านเฟรชเชอร์ที่ในเกมนี้ทำได้แค่นั่งดูและวิเคราะห์เกมบนอัศจรรย์ดูจะไม่พอใจอย่างมากก่อนจะเผยมุมมองของตนกับรอลีวิทเวลผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกว่าสัปดาห์หนึ่งพวกเขามีมาตรฐานที่สูงมากแต่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมากลับเป็นอีกอย่างเลยนี่มันเรื่องตลกชัดๆความพ่ายแพ้ในบ่ายวันอาทิตย์ส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าชัยชนะได้เพียงนัดเดียวจาก8เกมหลังในทุกรายการเท่านั้นเพิ่มแรงกดดันให้กับอนาคตของอีริกเทนฮากที่อาจจะใกล้ถึงจุดสิ้นสุดในไม่ช้าอลันเชียเลอร์ออกโรงตำหนิไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสิน
ใหม่ สุด และ ให้
VAR ที่เข้ามาแทรกแซงการตัดสินในการให้จุดโทษที่ทำให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดคว้าชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขณะที่สกอร์กำลังเสมอกันอยู่ที่1-1ก่อนเข้าสู่ช่วงเวลาทดบาดเจ็บทีมเจ้าบ้านได้โอกาสยิงจุดโทษเมื่อแดนนี่อิงล้มลงจากการปะทะของมาไทเดลิกโดยการตัดสินใจแรกของผู้ตัดสินในสนามได้ปฏิเสธจุดโทษดังกล่าวไปแล้วอย่างไรก็ตามโอลิเวอร์ซึ่งรับหน้าที่ VAR เข้ามาแทรกแซงผลการตัดสินเดิมและให้เวสต์แฮมได้จุดโทษและเป็นจารอดโบเว่นสังหารเข้าไปไม่พลาดทางด้านเชียร์เลอร์กูรูรายการ Man of the Day และเจ้าของสถิติการทำประตูสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกออกมาตอบโต้ถึงคำตัดสินดังกล่าวทันทีภายหลังได้เห็นเหตุการณ์ระหว่างถ่ายทำรายการสดพรีเมียร์ลีกเขากล่าวว่าเป็นการตัดสินใจที่แย่มากไม่ว่าคุณจะชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไมเคิลโอลิเวอร์ถึงเข้ามาแทรกแซงจังหวะนี้อย่างไรก็ตามเชียร์เลอร์ก็แสดงความยินดีกับคูเรนโลเปเตกีผู้จัดการทีมเวสต์แฮมสำหรับชัยชนะของทีมในเกมนี้โดยกล่าวว่าคูเรนโลเปเตกีทำได้ยอดเยี่ยมมากเพราะทีมของเขาแย่มากจริงๆในครึ่งแรกหลังจากเปลี่ยนตัวผู้เล่นถึง3คนพลังงานก็เพิ่มขึ้นมาเวสต์แฮมสามารถลงโทษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยฟุตบอลจังหวะเดียวที่ยอดเยี่ยมวันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับโลเปเตกีอดีตกรรมการจวกรุ่นน้องคูเป่าสุดมั่วทำผีแพ้ คีธแฮกเกตอดีตกรรมการพรีเมียร์ลีกถึงกับอึ้งจนพูดไม่ออกเมื่อรุ่นน้องเดวิดคูดมีคำตัดสินที่ย่ำแย่สุดที่เขาเคยเห็นในจังหวะดูจอ VAR และชี้ให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดได้จุดโทษท้ายเกมเปิดบ้านเฉือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-1 ปีศาจแดงโดนนำก่อนแล้วมาตามตีเสมอได้สำเร็จจนจังหวะปัญหาแดนนี่อิงหอกขุนค้อนพัวพันกับมาไทเดลิกแล้วล้มลงในเขตโทษทีแรกคูดปล่อยเล่นต่อแต่ VAR ทักท้วงตามคำแนะนำของไมเคิลโอลิเวอร์ก่อนมองว่ามีการฟาวเกิดขึ้นและชี้จุดโทษให้กับจารอดโบเวนสังหารคว้าชัยชนะไปได้โอ้พระเจ้ามันคือคำตัดสินที่ผิดพลาดอย่างหนักจนน่ากลัวเลยนะมันทำให้เวสต์แฮมได้3แต้มและอาจทำให้อีริกเทนฮากตกงานเลยนะแฮกเกตผู้เคยทำหน้าที่ในพรีเมียร์ลีกยุค 90 แสดงทัศนะว่าเทนฮากมีสิทธิ์โกรธได้เต็มที่มันเป็นหนึ่งในคำตัดสินที่ย่ำแย่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาผมไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมพวกเขาถึงมองว่าเดลิกทำฟาวล์พรีเมียร์ลีกออกแถลงการชี้แจงแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีคำอธิบายเกี่ยวกับกระบวนการเบื้องหลังที่นำมาสู่การตัดสินใจผมอึ้งจนไม่สามารถหาคำพูดได้พวกเขาตัดสินใจได้ยิ่งกว่าแปลกประหลาดแม้แต่กรรมการสมัครเล่นยังไม่มีทางให้จังหวะนี้เป็นจุดโทษคำตัดสินไม่ให้จุดโทษในตอนแรกของเดวิดคูดไม่ใช่ความผิดพลาดที่ชัดเจนแน่นอนผมไม่รู้ว่าไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสิน VAR มองเห็นอะไรไปมากกว่านั้นแฮกเกตยังคอมเมนต์ต่อเชื่อว่าปัญหาที่แท้จริงมาจากโครงสร้างองค์กรมันย้อนกลับไปถึงเรื่องที่ทุกคนเคยพูดในอดีตเกี่ยวกับระดับชั้นของผู้ตัดสินทุกคนบอกว่าโอลิเวอร์คือผู้ตัดสินอันดับหนึ่งของประเทศและคูดอาจอยู่อันดับที่ 8 หรือ 9 หรือ 10 ผมไม่ได้กำลังบอกว่าเขายอมอ่อนข้อให้กับคนระดับสูงกว่าแต่ผมสงสัยว่าความจริงแล้วจังหวะนี้คูดแค่เชื่อคำแนะนำของโอลิเวอร์เท่านั้นใช่หรือไม่เขาอาจทำหน้าที่โดยมีแนวคิดว่าโอลิเวอร์ถูกต้องเสมออีริกเทนฮากเซ็งจัดเจอคำตัดสินไม่เป็นธรรมถึง3หนแล้วในซีซั่นนี้อีริกเทนฮากยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรต้องนำหลายลูกจากโอกาสที่มีมากมายแต่พวกเขาก็พบกับการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมอีกครั้งจากจุดโทษที่น่ากังขาในเกมที่แพ้ต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะขึ้นนำหลายหนจากโอกาสที่มีมากมายแต่สุดท้ายกลายเป็นฝ่ายที่ต้องตามหลังซะอย่างนั้นยังดีที่ยังมีคาเซเมโลมงช่วยให้พวกเขาตามตีเสมอได้สำเร็จอย่างไรก็ตามมันมีจังหวะกังขาช่วงท้ายเกมหลังมาไทเดลิกปะทะกับแดนนี่อิงซึ่งทีแรกเดวิดคูดกรรมการในสนามไม่ได้เป่าอะไรแต่ VAR บอกให้เขาไปเช็คภาพช้าอีกครั้งท้ายที่สุดหลังจากดูภาพช้าหลายทีคูดตัดสินใจกลับมาเป่าเป็นจุดโทษให้เวสต์แฮมจนทำให้ทัพปีศาจแดงต้องแพ้ 2-1
ซึ่ง
กุนซือชาวดัตช์บอกว่าเป็นอีกครั้งเขารู้สึกว่าการตัดสินไม่ยุติธรรมเลยฤดูกาลนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมมา3หนแล้วเราต้องทำประตูเราสร้างโอกาสได้มากมายเราควรนำ
ที่ ฤดู
2-3 ประตูเทนฮากบอกกับ BBC
ครึ่งหลัง
เราพยายามบีบคั้นแต่เราปล่อยให้พวกเขากลับเข้าสู่เกมได้พอคุณตามหลัง1-0คุณต้องแสดง character ที่มุ่งมั่นและแสดงถึงความสามารถในการ comeback การเสียจุดโทษมันไม่แฟร์และไม่ยุติธรรมเลยเมื่อพูดถึงจังหวะจุดโทษเขาตอบว่ามันมองเห็นได้ยากนะก่อนหน้าจะเริ่มซีซั่นก็มีคำสั่งถึง VAR ให้แทรกแซงการตัดสินเมื่อเกิดความผิดพลาดที่ชัดเจนและโจ่งแจ้งเท่านั้นจังหวะนั้นไม่ใช่ความผิดพลาดอันชัดเจนหรือโจ่งแจ้งจากกรรมการในสนามเลยเป็นเรื่องที่น่าโมโหแต่ผมทำอะไรไม่ได้พวกเราเก็บแต้มไม่ได้และนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำเราต้องมองตัวเองในกระจกเราทำประตูไม่ได้เวลาที่ฝั่งเราเล่นได้ดีเราสร้างโอกาสได้มากและไม่เปิดช่องให้เลยแต่พอคุณแพ้แบบนี้แล้วมันก็รู้สึกแย่นะเมื่อถามว่าเขาได้คุยกับกรรมการหรือไม่เทนฮากบอกว่าผมได้คุยกับพวกเขาแต่การตัดสินเกิดขึ้นไปแล้วมันไม่มีทางแก้ไขฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละมันเป็นหนที่3แล้วของฤดูกาลนี้ผมรู้สึกไม่ยุติธรรมและมันส่งผลกระทบต่อทีมต่อสกอร์และต่ออันดับในตารางมันไม่ถูกต้องเลยหมดเวรหมดกรรมกันสักทีผีปลดเทนฮากพ้นกุนซือรุดขัดตาทัพกุนซือชาวดัตช์ได้รับแจ้งข่าวในช่วงเช้าวันจันทร์หลังอยู่คุมทีมมา2 ปีครึ่งโดยที่รุดฟานิตรอยจะคุมทีมแทนชั่วคราว นอกเหนือจากการแต่งตั้งรุดฟานิตรอยแล้วแมนยูไนเต็ดก็ไม่ได้เปลี่ยนสตาฟในตำแหน่งไหนเพิ่มเติมและพวกเขากำลังตามหาคนที่จะมาคุมทีมถาวรต่อไป